คนดีเป็นอย่างไร หัวใจของคนดีคือ เมตตา กรุณา เมตตาคือปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสารคิดจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเราของเรา แต่เป็นคุณธรรมในใจที่สูงค่ามาก เพราะเป็นการเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น โดยไม่สนใจตัวเราเลย เมตตา กรุณา เป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นสากลของโลก ถ้าศึกษาในพระไตรปิฎก จะพบว่าอานิสงส์เป็นรองลงมาจากพระนิพพานเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงสอนพระภิกษุของท่านให้เจริญเมตตาอยู่เป็นนิจ ความมีเมตตาจะเป็นธรรมะที่ชนะความโกรธได้โดยตรง ท่านสอนถึงขั้นว่า ไม่ว่าใครก็ตาม พูดร้ายหรือทำร้ายพระภิกษุ ก็อย่าได้โต้ตอบ ขอให้เจริญเมตตาจิต แม้แต่จะโดนโจรนำเลื่อยมาตัดเป็นสองท่อน ท่านก็ไม่ให้มีความโกรธ แต่ให้เจริญเมตตา ความเมตตาคือรักแท้ รักอื่นใดไม่อาจเทียบได้ เพราะความรักอื่นๆ เจือปนด้วยความต้องการของตนเอง มีแต่เมตตาที่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข โดยไม่นึกถึงตนเอง ความเมตตาเป็นความรักแท้ของพระพุทธองค์ เป็นความรักแท้ของพระเยซูเจ้าที่มีต่อชาวโลก และเป็นรักแท้ของพระศาสดาทั้งหลาย กล่าวกันว่า ครั้งหนึ่ง ท่านมหาตมะคานธี ได้โดยสารรถไฟที่เต็มไปด้วยชาวอินเดียที่ยากจน ท่านยืนเบียดเสียดอยู่ที่กระได เพราะผู้โดยสารแน่นมาก เมื่อรถไฟแล่นไปด้วยความเร็ว ท่านได้เผลอทำรองเท้าแตะหลุดตกลงไปข้างหนึ่ง ท่านรีบสลัดอีกข้างหนึ่งตามไปทันที เมื่อมีคนถามว่า ทำไมท่านจึงทำเช่นนั้น ท่านตอบว่า สงสารคนที่เก็บรองเท้าได้ข้างแรกข้างเดียว เขาคงจะต้องเดินตามทางรถไฟ เพื่อหวังจะได้รองเท้าอีกข้างหนึ่ง ท่านคาดหวังได้ว่า เมื่อคนผู้นั้นเจอรองเท้าครบสองข้าง เขาคงจะเป็นสุขใจถึงเพียงไหน นี่คือความเมตตาของท่านมหาตมะคานธี คือปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข นี่คือรักแท้ใช่หรือไม่ เป็นความรักของท่านที่มีต่อชาวอินเดียที่ยากจน ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเป็นใคร ความรักชนิดนี้ เป็นความรักที่โลกต้องการ นี้คือ เมตตาธรรม เมตตาธรรมค้ำจุนโลกอย่างแท้จริง ขอให้คิดว่าในโลกนี้ทุกคนช่างน่าสงสาร ต่างก็เกลียดทุกข์ ปรารถนาความสุขทั้งสิ้น เกิดมาแล้วต่างก็ต้องตาย จะตายอย่างไรก็ไม่รู้ จะตายทรมานหรือตายสงบก็ไม่รู้ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ชะตาเดียวกันกับเราทั้งสิ้นคือ ตายทุกคน ถ้าเขาได้ศึกษาพระธรรม เขาจะดำเนินชีวิตด้วยดี มีความสุขใจ ตายแล้วก็ไปดี ถ้าไม่ได้ศึกษา ไม่เชื่อถือ ชีวิตก็มีทุกข์ใจ ไม่ว่าทรัพย์สินจะมากมายเพียงใด ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ และไปสู่ที่ไม่ดี อาจเป็นเปรต สัตว์ แม้แต่สัตว์นรก น่าสงสารทั้งนั้น ทั้งคนดี คนชั่ว เกิดมาแล้ว ช่างน่าสงสาร เหมือนสัตว์ อยู่ในเข่ง รอเดินทางไปโรงฆ่าสัตว์ทุกคน เมื่อมีเมตตาแล้ว จะมีมุทิตาได้ง่าย มุทิตา คือ พลอยยินดีกับผู้อื่น ไม่ต้องไปอิจฉาอะไรใครเลย ฝึกใจให้ยินดีกับเขา เขามีเพราะเขาเคยทำมา เราไม่มีเพราะเราไม่ทำมา หรือยังไม่ถึงเวลาของเราที่จะมี เราทำ อีกหน่อยเราก็มี ทุกคนน่าสงสารอยู่แล้ว อะไรในโลกนี้ที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้ จงทำเถิด จงยินดีกับเขาเถิด อย่าอยู่เพื่อตัวเองอย่างเดียว จงอยู่เพื่อผู้อื่นบ้าง เนื่องจากโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เราไม่สามารถช่วยเหลือได้ทุกคน ขอให้มีคุณธรรมอีกอย่าง คือ อุเบกขา คือวางใจเป็นกลาง ปล่อยวางเสียบ้าง ไม่ต้องไปยุ่งกับทุกเรื่อง ไม่ไปแทรกแซงทุกเรื่อง บางอย่างก็เป็นกฎแห่งกรรม เราเองก็ฝืนไม่ได้ ได้แต่ตั้งใจปรารถนาดีเท่านั้น เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คือพรหมวิหารสี่ เป็นธรรมของพระพรหม แปลว่า ธรรมประจำใจอันประเสริฐ หรือธรรมประจำใจของท่านผู้มีคุณความดียิ่งใหญ่ ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไร ศีล สมาธิ ปัญญา จะมีมากน้อยเพียงใด ขอเพียงแค่เป็นคนดี ขอให้มีความดีอันนี้ คือเมตตา กรุณา เป็นเบื้องต้น นี้คือหัวใจของการเป็นคนดี